มีการร้องเรียนให้เข้าไปตรวจสอบอาคารศูนย์ไอทีเทศบาลตำบลปาเลมัดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะเพราะว่ามีการเสนอข่าวบนสังคมออนไลน์ว่าปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดนราธิวาสคุณสุวัฒน์สวรันพร้อมด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะก็ลงพื้นที่ร่วมกับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนราธิวาสนะคะไปตรวจสอบอาคารซึ่งมีอยู่สองแห่งค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สองแล้วก็หมู่หกในพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลปาเลมัดซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการใช้ประโยชน์นะคะเทศบาลชี้แจงว่าอาคารทั้งสองแห่งสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้งบประมาณสร้างแห่งละประมาณ ห้าแสน บาทวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ชาวบ้านมีอินเทอร์เน็ตใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านไอทีของชุมชนเนี่ยนะคะและทางเทศบาลก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยกระทรวง ดี อี เอส ได้ขอใช้อาคารเพื่อติดตั้งวัสดุอุปกรณ์ไอทีเพื่อเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชนมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่มาประจำศูนย์ได้แค่ปีเดียวนะหลังจากนั้นค่ะก็ขอให้ทางเทศบาลจัดคนมาประจำศูนย์แทนแต่เทศบาลไม่มีงบประมาณเพียงพอก็เลยไม่ได้จ้างคนเข้ามาดูแลค่ะแล้วทาง ดี เอส กระทรวง ดี เอส เองก็ไม่ได้เรียกเก็บวัสดุอุปกรณ์ไอทีคืนหรือว่ามอบให้กับทางเทศบาลใช้ประโยชน์ค่ะก็ปล่อยทิ้งกันไว้แบบนั้นซึ่งทางเทศบาลก็แจ้งว่าจะดำเนินการประสานกับทางกระทรวงค่ะเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับใช้ประโยชน์อาคารดังกล่าวนะคะก็จะไปดำเนินการพูดคุยกันต่อไประหว่างนี้ทางเทศบาลก็จะจัดหามาตรการมารักษาความปลอดภัยทรัพย์สินที่อยู่ในตัวอาคารค่ะ
ครับอาคารทั้งสองแห่งนั้นใช้งบประมาณแห่งละ ห้าแสน บาท รวมสองแห่งก็
ค่ะ
หนึ่งล้านบาทนะครับ
หนึ่งล้าน